สวัสดีครับพบกับแทนนะครับผมกับหวยรัฐบาลงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับสรุปหวยรัฐบาลงวดนี้นะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบแปดนะครับแต่ว่า คำนวณแล้วนะครับผม งวดนี้นะครับแต้มสิบหน่วยบนนะครับห้าแปดเก้าหนึ่งหกนะครับแต้มสิบหน่วยบนห้าแปดเก้าหนึ่งหกนะ คิดตามนะครับผม เด่นมาครบบนนะครับมาครบสามตัวบนนะครับห้าหนึ่งสองแปดศูนย์สามเก้านะครับห้าหนึ่งสองแปดศูนย์สามเก้านะครับ เดี๋ยวเอารูปให้ดูครับ นะครับนี่คือรูปนะครับเนี่ยเด่นบนนะครับ ห้าหนึ่งสองสามแปดเก้าศูนย์นะครับ มาครบสามตัวบน โดยเฉพาะสองตัวนะครับ สองตัวแรกนะ นี้ลงโปรแกรมไว้ยี่สิบงวดนะครับผม ก็สองตัวมาตัวนะครับแล้วก็โดยส่วนมากจะมาที่สิบกับหน่วยนะครับ สิบกับหน่วยสองตัวมาตัวนะครับ ยังไม่หลุดนะครับ นี้ห้าสามมาตัวหนึ่งที่สิบหน่วยนะครับ กลับไปนะครับแป๊บหนึ่ง ฉะนั้นเราได้มาครบแล้วทีนี้เราจับแต้มนะครับเด่นห้าสามมาตัวที่สิบหน่วยนะครับอันนี้คือแยกกลุ่มไว้กระโหลกไขว้นะครับก็สามเก้า ห้าหนึ่ง สองศูนย์แปดนะครับสามเก้าจะอยู่ฝั่งหนึ่งเด่นสิบหน่วยบนห้าสามมาตัวเพราะฉะนั้นเราก็จับเลยแต้มนะครับแต้มห้าก็จะมีห้าศูนย์ใช่ไหมครับห้าสามคือแต้มแปด ห้าเก้าแต้มสี่เอ่อห้าเก้านี่ ไม่มีนะครับสี่ไม่มีสี่ดับนะตามสูตรแล้วก็แต้มหนึ่งคือห้าหก หกก็ไม่มีนะครับดับ แล้วก็ได้แต้มหกก็คือห้าหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเด่นห้ามาจะมีห้าสาม ห้าศูนย์นะครับห้าหนึ่งนะครับถ้าสามมานะครับก็จะมี สามอะไรได้แต้มห้าก็คือสามสองมาครบใช่ไหมครับครบบน สามสองได้แต้มห้าครับสามได้แต้มแปดคือสามห้าซึ่งมันไปชนกับห้าสามนะครับ แล้วก็สามอะไรได้แต้มเก้าคือสามหก หกไม่มีนะครับสามอะไรได้แต้มหนึ่งคือสามแปดนะครับสามอะไรได้แต้มหกคือสามสาม คิดว่าไม่น่าเบิ้ลนะเออ <laughs> ไม่น่าเบิ้ลบนนะครับอืมเบิ้ลหลังนี้ ถ้าจะล็อกมันไม่สวยงามนะครับอืม ได้มาแล้วนะครับหกชุด เน้นนะครับบนเน้นเด่นสุดคือเน้นห้านะครับเด่นวิ่งห้าเนาะ เด่นห้านะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้ออกมาคือห้าสาม ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งนะครับแต่ว่า เด่นสุดฟันคือห้าสาม ห้าศูนย์นะครับผม อ่าเด่นสุดฟันนะครับทีนี้เรามาดูจับเจ็ดตัวมาครบใช่ไหมครับเจ็ดตัวมาครบ มาจับด้วยแต้มนะครับแต้มเด่นหนึ่งร้อยสิบหน่วยนะครับแต้มรวมนะครับเด่นหนึ่ง สาม สี่ เจ็ด แปดเนาะอืม ดึงเด่นที่สุดมาได้ห้าชุดนะครับ มีศูนย์ ห้า สามครับ เก้า ห้า สาม นะครับผม หนึ่งห้าสามนะครับเก้าห้าศูนย์ นะ ศูนย์สามแปดนี่กันเอาไว้นะครับอืมฟันเลยไหมฟันเลยนะครับศูนย์ห้าสามครับ ชุดเดียวศูนย์ห้าสามรองไว้คือเก้าห้าสามกับ กันไว้อีกตัวหนึ่งก็คือหนึ่งห้าสามแต่ถ้านี่ใครจะเหมารวมเหมานะครับเออเผื่อหลุดแต้มหลุดอะไรกันไปนะครับแต่ว่าไม่หลุดแต้มนะตรงนี้อยู่นี่ไม่หลุดแต้มนะครับ สูตรนะครับเด่นสองตัวมาตัวบนเนี่ยงวดนี้มันได้หนึ่งเก้านะมันเดินมายี่สิบเกือบสามสิบงวดนะครับผมงวดก่อนมาได้ศูนย์แปดนะครับศูนย์กับแปดมาตัวซึ่งมันออกอ่าเจ็ดแปดเจ็ดถ้างวดนี้สูตรนี้เดินนะครับ สองตัวตรงนี้ระวังไว้เก้าห้าสามกับหนึ่งห้าสามนะครับ เก้าห้าสามกับหนึ่งห้าสามนี้ระวังไว้นะครับอืม เก้าห้าศูนย์เนี่ยครับหนึ่งห้าศูนย์มาไม่ได้นะเออมันกระโหลกไขว้ถ้ามันมาได้มันก็ ก็ ประมาณ สิบงวดมาครั้งหนึ่งอย่างนั้นนะครับผม ถ้ากลุ่มเดียวกันฉะนั้นแทนฟันนะครับก็คือฟันตัวนี้ศูนย์ห้าสามนะครับข้างบนห้าสามห้าศูนย์นะครับระวังไว้ชุดใหญ่ ชุดรวมก็ห้าสามห้าศูนย์ห้าหนึ่งสามสองสามแปดสามสามเนาะ อืม นี่คือบนสรุปไปแล้วนะครับขอให้โชคดีนะครับถูกหวยรางวัลที่หนึ่งหรือว่าสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งตรงๆนะครับผมขอให้มันมานะครับเออถ้าห้าสามไม่มาด้วยกันก็น่าจะเป็นห้าศูนย์นะครับอืม สามศูนย์มันมาไม่ได้เพราะแต้มไม่ได้ใช่ไหมอืมถ้าแต้มไม่หลุดนะครับอ่ะล่างมาครบนะครับสี่ห้าหกแปดเก้าจัดไปเลยนะครับสี่ห้าหกแปดเก้าก็จับคู่มาสี่ห้านะครับสี่หกอันนี้คือโต๊ะไปกลับนะครับผมสี่แปดสี่เก้านะชุดใหญ่นะครับห้าหกห้าแปดห้าเก้า แล้วก็หกแปดหกเก้าแปดเก้าด้วยตัวอีกหนึ่งนะครับจะมีแปดเก้าด้วยตัวหนึ่งอืม แปดเก้านี่เลขอั้นทั้งปีทั้งชาตินะครับก็ ระวังไว้นิดอืม แต่ฟันเด่นนะครับเด่นล่างฟันสุดก็คือเด่นห้านะครับเน้นห้านะห้ามันจะมาบนล่างหรือเปล่า ไม่รู้นะครับแต่ว่ามันเด่นได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ งวดก่อนศูนย์ห้าเอ้ยไม่ใช่นู่นงวดนู้นศูนย์ห้างวดที่แล้วห้าหกนะ งวดนี้เหรอครับห้าแปดห้าเก้าเนาะเด่นเด่นห้านะครับให้ฟันชุดเดียวเหรอครับ ชุดเดียวนะเปรี้ยว เปรี้ยวเยื่อแตกนะครับก็ห้าแปดครับข้างล่าง เอาเป็นว่าขอให้โชคดีสำหรับหวยรัฐบาลนะครับบนล่างครบแล้วนะใครซื้อลอตเตอรี่ได้ก็ซื้อนะครับโชคดีครับ